สวัสดีครับพี่แซมนะครับกิติรัตน์บุญลำนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดขั้นตอนที่ หกจุดสอง นะครับเกี่ยวกับการยื่นคำขอกู้ผ่านระบบกยศของมหาวิทยาลัยนะครับว่าเรามีวิธีการอย่างไรนะครับเชิญน้องๆรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้น้องๆเข้าไปที่เดิมเลยนะครับไปที่ เว็บไซต์นะครับ เอ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาหาคำว่ากองพัฒนานักศึกษานะครับที่เป็นเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษานะครับให้น้องๆคลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะพอเข้ามาหน้าเว็บไซต์กองพัฒนาพัฒนานักศึกษานะครับให้น้องๆไปที่คำว่างานบริการและสวัสดิการนักศึกษานะครับแล้วก็ไปที่งานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศของเรานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยทีนี้นะครับให้น้องๆกรอกเลขประจำตัวประชาชนที่น้องๆได้ลงทะเบียนไว้ด้านล่างเมื่อคลิปที่ผ่านมาของพี่นะครับตามนั้นเลยนะครับตามตามเลขประจำตัวประชาชนตามที่น้องได้ได้ได้ลงทะเบียนไว้นะครับอ่ะ ครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านแปดหลักนะครับรหัสผ่านแปดหลัก ลองเช็คข้อมูลดูให้เรียบร้อยนะครับอันนี้มองเห็นไหมเอ่ยตัวเล็กไปไหมอ่ะ ขยายให้แล้วนะครับ เช็คข้อมูลเลขประจำตัวประชาชนของตนเองนะครับแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดคำว่า login นะครับ กดคำว่า login ถ้าใน Google Chrome มันจะถามว่าจะบันทึกรหัสผ่านอะไรไหมเราก็ไม่ต้องบันทึกนะครับหรือใครอยากบันทึกก็ได้เผื่อกันเหนียวว่าตัวเองจะลืมในภายหลังนะครับ ต่อมานะครับต่อมา หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะยังไม่มีเอกสารอะไรขึ้นมาให้เรานะครับโดยที่น้องๆจะต้องทำการยื่นแบบคำขอกู้ก่อนนะครับในหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะมีประวัติผู้ขอกู้แล้วก็ยื่นคำขอกู้นะครับในวันนี้นะครับที่พี่บอกต้นคลิปแล้วว่าเราจะเป็นการยื่นคำขอกู้นะครับให้น้องๆคลิกที่แถบสีเขียวนะครับยื่นคำขอกู้ อ่ะเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีระบุปีการศึกษานะครับระบบจะล็อกอัตโนมัติในปีการศึกษา ใดๆนะครับ ก็คือเราล็อกในปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะครับก็คือน้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรายใหม่รายเก่าต่อเนื่องหรือ รายเก่าของมหาวิทยาลัยนะครับก็ จะต้องยื่นในปีการศึกษา สองห้าหกสาม ด้วยนะครับการยื่นนะครับการยื่นขอกู้จะต้องทำเป็นประจำทุกปีไม่ใช่ว่ายื่นครั้งแรกแล้วคือจบได้ตลอดสี่ปีนะครับจะต้องทำทุกปีการศึกษานะครับที่น้องจะจะขอรับเงินนะครับอ่าต่อมานะครับข้อสองนะครับเลือกแบบคำขอกู้ยืมเงิน น้องเป็นประเภทไหนน้องเลือกตามประเภทของน้องๆเลยนะครับ รายใหม่ก็คือคนที่ไม่เคยกู้ที่ไหนมาก่อนรายเก่าต่อเนื่องก็คือคนที่เคยกู้จากโรงเรียนเดิมมันจะมาขอกู้ที่มหาลัยเราครั้งแรกนะครับ ส่วนรายเก่าของมหาวิทยาวิทยาลัยเรานะครับ จะเป็นอัตโนมัติต่อเมื่อรายใหม่และรายเก่าต่อเนื่องเคยกู้จากเคยกู้ที่มหาลัยเราแล้ว แล้วปีถัดมาเราจะเป็นรายเก่ามหาวิทยาลัยทันทีนะครับ อันนี้ไม่ต้องคอยชี้แจงนะครับ ว่าน้องๆเป็นประเภทไหนนะครับ ก็ให้น้องๆเลือกไปนะครับ สมมติในที่นี้เป็นรายใหม่นะครับ เป็นรายใหม่ ต่อมานะครับ เลือกลักษณะนะครับ เลือกลักษณะอ่ะน้องๆจะกู้ในลักษณะไหน อันนี้พี่ก็แจ้งไปแล้วนะครับ ในในตอนแรกๆของของการอัดวิดีโอนะครับ ว่าเรามีลักษณะการให้กู้ยืมประเภทใดนะครับ กู้อะไรได้บ้าง กู้สาขาไหนที่สามารถกู้ได้นะครับ อันนี้น้องๆก็ไปเลือกดูเอาเองนะครับอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่หนึ่งนะครับ ก็น้องๆก็เลือกลักษณะที่หนึ่งไปแล้วก็กด save นะครับอ่ะพอกด save นะครับ ระบบมันจะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า data has been updated successfully นะครับ ก็คือเราบันทึกคำขอกู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการบันทึกประวัติผู้ขอกู้ประประวัติข้อมูลผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาพูดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ